ส่วนข้า คือ คอยนิมูล สองข้อมูลสองประเด็นที่สำคัญนะครับว่า Bitcoin จะอยู่ในช่วงขาขึ้นหรือไม่นะครับซึ่งตอนนี้ข่าวมีทั้งหมดสองข่าวด้วยกัน และวันนี้เราจะมาสรุปว่าตกลงแล้วอ่ะตลาดอ่ะมันอยู่ในช่วงฟองสบู่หรือเปล่าเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนเราก็ต้องไปว่าตามข้อมูลด้วยกันแต่สำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านและเดี๋ยวติดตามชมหลังคลิปนี้กันนะครับมูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับเนื่องจากว่าวันนี้นะครับ Bitcoin เนี่ยก็มีการ ราคานะครับก็ขึ้นมาเพียงเล็กน้อยนะครับจากประมาณ สี่หมื่นห้าพัน มา สี่หมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับ สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับดังนั้นวันนี้นะครับมีสองข่าวนะครับแล้วก็ เป็นหัวเรี่ยวหัวต่อนะเป็นสะพานเชื่อมเลยระหว่าง ตอนนี้กระแสว่าตกลงแล้วตลาดที่มันลงมาถึง สี่หมื่นสามพัน เนี่ย มันจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงนะครับมันจะเกิดฟองสบู่หรือเปล่านะครับเนี่ยประเด็นแรกประเด็นที่สองนะครับคือข้อมูลของ One Alert One Alert เนี่ยมีการกล่าวอะไรบ้างนะครับข้อมูลทิศทางของราคาของ Bitcoin จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราต้องไปติดตามในตัวข่าวด้วยกัน ในตัวข่าวเขาบอกว่าธนาคารยักษ์ใหญ่อย่าง JPMorgan นะครับเตือนว่าตลาด Crypto กำลังเข้าสู่สภาวะฟองสบู่อีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นฟองสบู่อันนี้นะครับเราก็รู้อยู่แล้วแหละนะครับ JPMorgan ออกมาเตือนสองครั้งนะครับว่าจะเกิดฟองสบู่แน่นะครับแต่ก็เราก็ไม่รู้นะว่า ตกลงแล้วมันเป็นฟองสบู่ใหญ่หรือฟองสบู่เล็กนะครับแต่เรารู้อย่างเดียวว่า JPMorgan เนี่ยก็ไม่ค่อยน่าไว้ใจนะครับสำหรับข้อมูลนี้แต่บางประเด็นกลับถูกนะครับก็คนหลายคนบอกว่า มันเขาอะเล่นในตลาด future ด้วยนะครับแล้วก็มีส่วนได้ส่วนเสียด้วย ฉะนั้นข้อมูลนี้ต้องดูนะครับว่า ตกลงแล้วอะถ้า JPMorgan พูดเนี่ยแสดงว่า ฟองสบู่ขนาดย่อมเนี่ยอาจจะมีจริงและอาจจะไม่มีจริงก็ได้อาจจะเป็นกับดักก็ได้นะครับฉะนั้นมองได้สองแง่นะครับ มองได้สองแง่แต่สำหรับตัวผมเนี่ยถ้าในระยะสั้นนะครับช่วง เนี้ยนะครับต่อไปเนี้ยราคาของ Crypto ยังขึ้นได้อีกนะครับแต่จะเกิดฟองสบู่หรือมีการเทขายระดับย่อมเท่าเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ว่ากันอีกที แต่ถ้าเกิด JPMorgan เนี่ยออกมาพูดนะครับ ฉะนั้นประเด็นเนี้ยรับรองได้ว่าในระยะสั้น นะครับช่วงนี้ราคา Crypto เนี่ยจะพุ่งอีกนะครับซึ่งเราต้องรอดูกัน แล้วก็มีข่าวมาแล้วว่ามันจะพุ่งอีกนะครับ ดังนั้น JPMorgan นะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการนะครับ นิโคลัสก็ได้ออกมานะครับคำเตือนหลังจากการชุมนุมตลาดคริปโตที่ผลักดันแอลคอยจำนวนมากไปสู่ระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์นะครับพร้อมมองว่าตลาดคริปโตกำลังอยู่ในช่วงฟองสบู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะพูดโดยรวมนะเรื่องเกี่ยวกับฟองสบู่นะครับ แต่ตลาดแอลคอยก็เป็นที่น่าสังเกตอยู่เหมือนกันนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมก็ได้ทำเรื่องของ JPMorgan อันนี้เป็นส่วนด้วย อันนี้น่าจะเป็นส่วนที่ถูกต้องด้วยนะครับ ในเดือนสิงหาคมนะครับ การชุมนุมของ เอ็น เอฟ และ DeFi นะครับ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ช่วย Ethereum ให้เติบโตเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึง Cryptocurrency อื่นๆ ที่วางแผนจะอำนวยความสะดวกในเรื่องของ Smart Contract เช่น Solana Binance Coin Cardano นะครับ ทั้งนี้ยังมีความบ้าคลั่งของนักลงทุนรายย่อยนะครับ ในตลาดสกุลเงินดิจิตอลในช่วงเดือนมกราคมนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ ว่าตลาดอาจจะกลับมาเกิดฟองสบู่อีกครั้งนะครับ จากข้อมูลของ CoinGecko นะครับ เขาเปิดเผยว่า Cardano เอ ดี เอ ทำสถิติสูงสุดตลอดกาลที่ สามจุดศูนย์เก้า ดอลลาร์ เมื่อวันที่ สอง กันยายน และ Solana ไต่ระดับราคานะครับ ทำสูงสุดเป็นประวัติการณ์อีกกัน อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดแปดเจ็ด ดอลลาร์ ในวันอังคารที่ผ่านมา ฉะนั้นนิโคลัสนะครับ เขาบอกว่าส่วนแบ่งการตลาดที่รวมกันนะครับ ของ Bitcoin และ Ethereum เนี่ย ลดลง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากเขากล่าวว่านักลงทุนสถาบันหมดความสนใจในกองทุนที่จะติดตามสินทรัพย์ดิจิตอลชั้นนำทั้งสองแห่งแล้วนะครับ และส่วนแบ่งของการตลาดของ Bitcoin เนี่ยมีการลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งบ่งชี้ถึงความคลั่งไคล้ของนักลงทุนรายย่อยนะครับ ที่กำลังมองหาทางเลือกมากกว่าเหรียญที่มีมูลค่าเป็นอันดับหนึ่งในตลาดนะครับ โดยตอนนี้อัตราส่วนมูลค่าของ Bitcoin เทียบกับตลาดคริปโตเนี่ยเหลือคือนะครับประมาณ สี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Ethereum ครอบครองแค่ สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามข้อมูลของ CoinGecko อย่างไรก็ตาม JPMorgan นะครับ เริ่มอนุญาตให้ลูกค้าเนี่ยเขาลงทุนในกองทุนคริปโตนะครับของ Grayscale Bitcoin Trust นะครับ Bitcoin Cash Trust แล้วก็ Ethereum Trust ผลิตภัณฑ์ Ethereum Classic นะครับ และ Osprey Fund Bitcoin Trust เหมือนกันนะครับดังนั้นตัวนี้นะครับก็เขาอยากที่จะให้ลงทุนนั่นแหละนะครับ ที่เป็นกองทุนตัวนี้นะครับ ก็ข่าวตรงนี้นะครับ เราก็ต้องดูเหมือนกันนะครับว่ามันน่าเชื่อมากน้อยขนาดไหนนะครับ เพราะว่า JPMorgan เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งตลาดฟิวเจอร์นะครับ ฉะนั้นมันก็ถูกเหมือนกันนะครับ บางประเด็นและบางประเด็นมันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วขนาดนั้น ฉะนั้นลองค่อยๆดูต่อไป เดี๋ยวเรามารับชมอีกข่าวหนึ่งครับ น่าสนใจมากๆ อีกข่าวเนี่ยเขาบอกว่านะครับ เจ้ามือบิตคอยน์นะครับ ที่รวยที่สุดอันดับสาม อันเนี้ยเราทำมาทั้งหมดสองข่าวแล้วนะครับ ข่าวนั้นนะ ลองไปหาได้นะครับ เป็นของ YouTube นะครับ อันเนี้ยข่าวนี้เขาบอกว่าเจ้ามือบิตคอยน์ที่รวยที่สุดเป็นอันดับสามเนี่ยเพิ่งซื้อบิตคอยน์มูลค่า เจ็ดร้อยยี่สิบหก ล้านบาทในช่วงเซลล์นะครับ ช่วงที่มีการ อ่าบิตคอยน์นะครับ ก็ราคาลงไปถึง สี่หมื่นสามพัน นะครับ อันเนี้ยน่าสนใจนะครับว่า ราคาบิตคอยน์น่าจะมีโอกาสไปต่อ และอันเนี้ยนะครับข่าวนี้ก็ทำให้เราเห็นว่าที่บิตคอยน์กลับขึ้นมา สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน ได้ เป็นเพราะวาฬที่ครอบครองบิตคอยน์เป็นอันดับสามนะครับ ได้เข้ามาซื้อบิตคอยน์อีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้กระตุ้นราคาบิตคอยน์ไป ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับ น่าจะ confirm ได้แล้วนะครับว่าบิตคอยน์กำลังจะไปต่อนะครับ ไม่งั้นเขาไม่ซื้อนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้ราคาเนี่ยมันขึ้นไป ก็ต้องลองดูต่อไปนะครับ ว่าราคาบิตคอยน์ในรอบนี้จะไปถึงจุดไหน ฉะนั้นในตัวข่าวเขาบอกว่าเจ้ามือบิตคอยน์ถือครองเหรียญมากที่สุดเป็นอันดับสามกำลังยุ่งอยู่กับการช้อนซื้อบิตคอยน์ใน ราคาถูกนะครับ ท่ามกลางช่วงตลาดเริ่มย่อตัว ข้อมูลพบว่าเขาได้ซื้อบิตคอยน์เพิ่มอีก สี่ร้อยเก้าสิบ บิตคอยน์หรือคิดเป็นมูลค่าราวๆ ยี่สิบสาม ล้านดอลลาร์ ในราคาบิตคอยน์เหรียญละ สี่หมื่นหกพันแปดร้อย ดอลลาร์ บอทติดตามธุรกรรมอย่าง วาฬ Alert นะครับ สังเกตว่าธุรกรรมนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด กันยายนที่มี เวลานะครับ ประมาณเที่ยงคืน ห้า นาทีนะครับ ที่บิตคอยน์เนี่ยมัน น่าจะล่วงประมาณ สี่ทุ่ม ห้าทุ่มนะครับ อันนี้เที่ยงคืน และเหรียญนะถูกโยกย้ายจาก Coinbase บนเว็บกระดานเทรดที่หนึ่งของสหรัฐอเมริกาเข้าสู่กระเป๋าตังส่วนตัวนะครับ ปัจจุบันนะครับ วาฬยังคงถือบิตคอยน์อยู่มากกว่า สี่พัน บิตคอยน์นะครับ จากราคาสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ระดับ หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ตามรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ วาฬรายนี้ยังซื้อบิตคอยน์เก็บสะสมเรื่อยๆ ด้วยการซื้อบิตคอยน์จำนวนทั้งหมดนะครับ สองครั้ง หนึ่งในนั้นก็คือการซื้อบิตคอยน์จำนวนประมาณ สี่ร้อยหกสิบหก บิตคอยน์นะครับ ที่ระดับราคา สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ดอลลาร์ และก่อนหน้านั้นเล็กน้อยวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม อันนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่ผมทำไว้คลิปที่แล้วนะครับ การซื้อเนี่ยจำนวนประมาณ สามสิบแปด บิตคอยน์นะครับ รวมเป็นมูลค่าประมาณ ยี่สิบสาม ล้านดอลลาร์ในวันนี้นะครับ โดยการซื้อขายทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นบนกระเป๋าเงิน ของเว็บเทรดอย่าง Coinbase นั่นเองนะครับ ฉะนั้นการเคลื่อนไหวของวาฬเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ หลังจากเหตุการณ์เนี่ยมีการนองเลือดนะครับ ในตลาดคริปโตคือมีการสังหารหมู่นะครับ ก็ทำให้เมาเนี่ยนะครับ ต้องตกอยู่ที่ น่าลำบากนะครับ ดังนั้นการสังหารหมู่เนี่ยนะครับ เป็นวันเดียวกับที่เอลซัลวาดอร์ได้ประกาศให้บิตคอยน์กลายเป็นสกุลเงินที่ถูก กฎหมายนะครับเป็นประเทศแรกของโลก ตลาดคริปโตสูญเสียมูลค่ากว่าประมาณ สามแสนสามหมื่น ล้านดอลลาร์จากมูลค่าโดยรวมทั้งหมดทำให้กลายเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม แอลคอยส่วนใหญ่นะครับประสบปัญหาเช่นเดียวกับบิตคอยน์โดยเหรียญแอลคอย สิบ อันดับแรกได้กลายเป็นสีแดงทั่วกระดาน ยกเว้นเพียงโซโลนาหรือโซเท่านั้นนะครับที่ยังคงสามารถรักษาโมเมนตัมเชิงบวก ไว้ได้ตลอดทั้งสัปดาห์ ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ โซโลนานะครับก็พุ่งอย่างรุนแรงเลยไม่ต้องสนใจบิตคอยอะไรทั้งนั้นนะครับก็เป็นเพราะว่า ทาง พวกนักลงทุนนะครับก็เข้ามาลงทุนในแอลคอยนั่นแหละนะครับดังนั้นตอนนี้อยู่ในช่วงสงคราม DeFi นะครับไอคนที่อยู่ฝั่งตลาดฟิวเจอร์ก็พยายามที่จะทำให้ ราคาของ ตลาดแอลคอยก็ร่วงหล่นลงนะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับ Bitcoin ก็ไม่ร่วงหล่นนะครับเพราะว่าฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่นักลงทุนกลัวเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะกลุ่มพวกวาฬนะครับเขาก็อยากที่จะควบคุมราคาตลาดเหรียญเนี่ยทุกเหรียญนะครับแต่มันก็เป็นไปไม่ได้ฉะนั้น เป็นไปได้มากเลยที่ JPMorgan ออกมานะครับบอกว่า โดยเฉพาะพวก Altcoin เนี่ยเขาเล็งไว้เป็นพิเศษว่ามันต้องเกิดฟองสบู่อย่างแน่นอนนะครับฉะนั้น เชื่อหรือไม่เชื่อไม่รู้แล้วแต่นะครับแต่ส่วนผมส่วนตัวผมเนี่ย ผมไม่ค่อยเชื่อนะครับว่าจะเกิดฟองสบู่ในเร็วๆนี้นะครับแต่อาจจะเกิดในระยะต่อไปนะครับซึ่งเราก็ต้องดูกันนะครับเพราะตอนนี้นะครับก็คนยังนิยมในโลก DeFi อยู่นะครับเม็ดเงินจำนวนมากเข้าไปในแพลตฟอร์มโลก DeFi ที่เร็วๆอย่างน้อย Solana อย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นตัวเลือกนะครับอย่าง Luna ด้วยนะครับที่จะเป็นตัวเลือกนะครับเพราะว่าคนเนี่ยก็พยายามที่จะโยกเงินไปทางอื่นนะครับเพื่อจะ ป้องกันความเสี่ยงบ้างนะครับฉะนั้นเป็นไปได้นะครับว่าตอนนี้มันเป็นสงครามแย่งชิง เขาเรียกว่ากระแสเงินสดกันนะครับหรือจำนวนเม็ดเงินต่างๆเนี่ยมากพอสมควรเลยฉะนั้น Solana นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก และวันนี้นะครับเรามาสรุปกันนะครับว่าตกลง สิ่งที่ JPMorgan พูดเนี่ยเป็นความจริงมากน้อยขนาดไหนนะครับเราก็มาสรุปกัน สิ่งที่ JPMorgan พูดนะครับอาจจะอยู่ในฝั่งตลาดฟิวเจอร์ผมขอเชื่อทั้งสองอย่างนะครับสองสองด้าน คือเรื่องของฟองสบู่จะไม่ได้เกิดเร็วๆนี้นะครับแต่จะเกิด ภายในอนาคตข้างหน้านะครับที่ต้องใช้ระยะเวลาสัก ระยะหนึ่ง นะครับฉะนั้น เรื่องของฟองสบู่นะครับยังอีกยาวนะครับแล้วก็เรื่องของ ฟองสบู่โดยรวมนะครับก็ต้องบอกนะครับว่ามันเกิดแน่นอนนะครับแต่ใช้ระยะเวลาจะไม่เกิดตอนนี้นะครับที่ราคามันร่วงไปแล้วแล้วมันกลับขึ้นไปนะครับยังไม่เกิดเป็นไปได้นะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับตามน้ำหนักของข้อมูลอย่างที่สองนะครับที่ทำให้ข้อมูลแข็งแกร่งขึ้นว่าตอนนี้นะครับยังไม่ใช่ช่วงที่ ราคา Bitcoin จะเกิดการแพนิคอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากวาฬ alert นะครับได้ หรือว่าได้มีการตรวจสอบธุรกรรมของวาฬนะครับแล้วก็วาฬเนี่ยอันดับสามนะครับก็ เอาเงินนะครับจำนวนเจ็ดร้อยยี่สิบหกล้านบาทเข้ามาใน Bitcoin เลยทีเดียวนะครับในการซื้อ Bitcoin นะครับในการซื้อ Bitcoin เพิ่มที่ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นะครับราคากลมๆประมาณนี้ ฉะนั้นเป็นไปได้ว่าเขาก็ต้องการที่จะ รู้อยู่แล้วนะครับว่าราคา Bitcoin จะไปต่อนะครับแต่จะเกิดฟองสบู่เมื่อไหร่เราก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับในประเด็นแรกในของ Bitcoin นะ ส่วน Altcoin นะครับยังต้องใช้เวลาอยู่นะครับ ก็คำตอบเดียวกันนะครับโดยรวม นะตอนนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องของฟองสบู่ราคายังไปได้ต่อนะครับจาก สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นห้าพัน จะไม่ตกลงมาต่ำกว่านี้ในระยะนี้นะครับและวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากท่านผู้ชมนะครับ เราลุ้นด้วยกันว่า Bitcoin จะไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ได้ไหมในปีนี้นะครับถ้าไปได้กดหนึ่งไปไม่ได้กดสองนะครับและคอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีทั้งหมดสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่มโดยเฉพาะ ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็สามารถเข้ามาได้เลยเพราะใน ไลน์กลุ่มเนี่ยมันจะช่วยนะครับ สำหรับ การลงทุนของท่านนะครับเผื่อได้มีความรู้เหรียญใหม่ๆลองเข้าไปคุยกับเพื่อนได้ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือ Signal นะครับที่เป็นสปอนเซอร์ของเรา มีการเทรดทั้งตลาด Spot Future นะครับและตลาด ตลาดรายวันนะครับซื้อขายรายวันก็สามารถเข้าไปในกลุ่มหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับและสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณท่านมากๆนะครับแนะนำว่าให้ทักมาที่ เพจนะครับแล้วผมจะส่งลิงก์ทั้งสองช่องทางให้นะครับขอบคุณสำหรับออนซอนแล้วก็ Copycat ด้วยนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเรานะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านมากและผมหวังว่า Bitcoin จะ go to the moon ไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ เพิ่มพูนและจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลย และ คิว อาร์ code ตรงนี้